นึ่งปลาค่ะ นี่แหละค่ะ ปลาสองปลานี่แหละ เดี๋ยวจูนสิจัดใส่ถาดก่อนค่ะ จัดใส่ถาดเรียบร้อยก็พร้อมกินค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จูนมากวักแล้วค่ะ มื้อนี้กวักสายอยู่ค่ะ 4 โมง 10 นาทีค่ะ จูนนึ่งปลาค่ะ ปลาดุกแล้วก็ปลาบรีมค่ะ ปลาโดราดา แล้วก็ผักป่าลวกเนาะค่ะเนาะ ปลาแดกอันเก่า ปลาแดกต่อน ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ On the time now 4 p.m. 10 minutes. I just make steamed fish. This is catfish. This one is sea bream. This is white mustard. Yes, and white garlic scarf or garlic sprout. Black locust. Yeah, white. <laughs> Steamed rice, chili paste. Come join me, come, come. มาพี่น้อง ขอเอากองข้าวข้างล่างค่ะ อุ้ย ขอโทษ ขอโทษค่ะ <laughs> จูนสิกินแล้ว อันนี้ดอกแคฝรั่งค่ะ มาค่ะ ลุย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  อันดับแรกก็ขอนี่แหละค่ะ ปลาแดกก่อน ผักป่าลวก จูนไปเก็บมาค่ะ ใบโหระพาฝรั่ง มีอยู่ส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้ค่ะ ปลาดุก ปลาดุกจูนเอียบตากแดดเดียว แจ่วปลาแดกมีอยู่ ก็เลยบ่ตำใหม่ ดอกแคฝรั่งแซ่บค่ะ ตุ้ยหลาย ช่วงมันเป็นหน้าผักป่าเนาะค่ะเนาะ ปลาโดราดา ผักป่าพวกนี้ คันจูนบ่เก็บ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ไปถางทิ้งค่ะ มีคนเก็บก่อนหน้าจูนอยู่ค่ะ กินไปยามใด ออกดอกเหลืองเต็มทันทีค่ะ ว่าสิไป ว่าสิไปก็บ่ได้ไปจักเทื่อ จูนก็ได้ ฝั่งทางอันแม่น้ำอากา มันเป็นแม่น้ำสายยาวนะคะเนาะ ย่างมื้อเดียวบ่หมดดอก คันย่างละเล่นน่ะหมดอยู่ แต่คันเฮาย่างไปถ่ายคลิปไปนำนี่บ่หมดค่ะ คลิปยาวเลยแหละ ปลาดุก ปลาดุก อากาศดีมาก <laughs> แดดออกค่ะ เป็นสิ่งที่คนเมืองนอกต้องการค่ะ แดด ขอโทษค่ะ ติดฟัน อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บ อาหารทุกภาคแซ่บหมด ว่าแต่เฮามักกินค่ะ หวาน จูนผัดใส่กุ้งให้แฟนจูน ชอบติดใจ อร่อยจังเบบี้ อร่อยจังอยู่นั่นแหละ ผัดน้ำมันหอยค่ะ ใส่กุ้ง ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ถางทิ้งหรือยัง จะเก็บมาดอง สไตล์คนจีนค่ะ ดองใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊ว เขาเรียกซีอิ๊วดำไหม ซีอิ๊วขาวแต่ว่าเป็นแบบทิกนะคะ แบบไม่ใช่แบบใสๆอะค่ะ เพราะซีอิ๊วขาวมันจะมีสองแบบเนาะ แบบใสๆกับแบบเข้มข้นนะคะ ดำๆหน่อย ปลาดุกเนื้อแน่นๆค่ะ ปลาดุกจากฮอลแลนด์ มาค่ะ <laughs> แซ่บ จูนนะ คันมีผักจั่งซี้จูนก็กินแต่ผักแหละจูน กินเสร็จเดี๋ยวจูนสิย่างไปข้างนอก ย่างเล่น ย่างย่อยตามประสาจูนค่ะ สวนสาธารณะ คนบ่ได้เลิกงานอยู่ คนบ่ได้หลายหรอก 5 โมงครึ่งพุ้นน่ะค่ะ คนจะออกมาย่างหลาย พระอาทิตย์ตกดินช้าค่ะ 3 ทุ่มกว่า เสียงลมพัด ถึงแดดออกก็ต้องเอาเสื้อแจ็คเก็ตไปค่ะ เพราะว่าอากาศที่เมืองนอกมันเปลี่ยน เปลี่ยนดูค่ะ มื้อนึงนี่เปลี่ยนดู เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดออก จูนอยู่ไกลไปบ่ค่ะ เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ทอดใส่ไข่เจียวแซ่บ เคยทอดให้แฟนกินค่ะ แซ่บ อ่ะ บางประเทศถ้ามันได้ออกค่ะ ของจูนออกแล้ว บางต้นก็จนขาวโพลนแล้ว กลิ่นมันสิหอมหอมค่ะ ดอกค่ะ ดอกมันสิหอมค่ะ ปลาดุกเอียบพี่น้องค่ะ หมักแล้วแหละค่ะ <laughs> หมักนัวๆ <laughs> กินคำใหญ่บ่ได้ค่ะ มันสิเค็ม <laughs> ว่าจูนหมักพอดีข้าวค่ะ นั่นน่ะ เม็ดข้าวเหี่ยปาก ธรรมชาติ แซ่บ ตุ้ยคำใหญ่บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันสิเค็มค่ะ <laughs> ปลาแดก บองปลาแดกบ้านเฮา บองปลาแดกโตค่ะ มื้อนี้แฟนจูนก็บ่ไปเฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดอยู่บ้าน จูนเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ ของกินข้าวเที่ยง ข้าวเจ้าถ้วยน้อยๆ แล้วก็หมูแดดเดียวทอด กินหมดเลย แฟนจูนมักหมูแดดเดียว แน่นแล้วค่ะ จูนไปต่อบ่ไหวแล้วข้าวเหนียว อ่อม กินอยู่ก็นึกถึงเมนูใหม่ พอลวกแล้วมันก็หวานเด้ค่ะ แต่ตอนขมๆ มันก็ขม เขาเอิ้นมัสตาร์ดเนาะ ตอนสดๆ ก็ขม เขาถึงเรียกว่าไวน์มัสตาร์ด คล้ายๆ ผักกาดกวางตุ้ง ดอกมันนะคะ ผักกาดทั่วไปบ้านเฮาที่มันมีดอกแบบนี้ค่ะ คล้ายๆ กันนะคะ แซ่บ เวลา จะเก็บท้องไว้กินของหวาน ผลไม้ค่ะ ของหวานของจูน แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ได้กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ อาหารบ้านเฮาค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้จูนขอลาไปก่อน เดี๋ยวเฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ